Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you about got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ IKBAB นะครับผมหลังจากห่างหายกันไปนานนะฮะ วันนี้ก็กลับมาแจกเกมกันอีกแล้วนะครับผม เกมฟุตบอล eFootball ซีซั่นสองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นของ ที เอ็ม อาร์ นะครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับ เข้าสู่ช่วงฤดูกาล ยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับผม ยังไงเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยนะฮะ วันที่อัดตอนนี้ก็จะเป็นวันที่ สอง กรกฎาคมนะฮะ วันเสาร์ ตลาดมันก็ยังไม่นิ่งนะฮะ ยังมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผม ยังไม่ปิดนะครับ อ่ะ มาเรามาดูกันที่ Editor ก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่ไฟล์มุมกล้อง พี เอส ห้า เข้ามาแล้วนะครับผม มันก็เลยจะทำให้เราไม่เห็น หน้านักเตะหรือว่ารองเท้านะฮะ เพราะว่า ตัวเกมมันใส่ไฟล์มาแบบนี้เลยนะฮะ ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันที่ Edit Player ก่อน ดูชื่อเอาก็ได้นะฮะ นี่นะครับ เริ่มต้นที่ อาร์เซนอล เนี่ยฮะ มันจะไม่เห็นหน้านักเตะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ เอ่อ มันไม่ใช่ไฟล์มุมกล้องเดิม มันเป็นไฟล์มุมกล้อง พี เอส ห้า ซึ่งคนที่แจก mod เนี่ยเขาใส่มาแล้วนะครับผม อ่า มาที่ อาร์เซนอล นะฮะ คนแรกเลยก็ กาเบรียล เคซุสนะฮะ ย้ายมาจาก เอ่อ แมนซิตี้นะครับผม แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่ง มาคินยอสนะฮะ มาจากลีก เอ่อ ของบราซิลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เสริมทัพ อ่า แล้วก็มีฟาบิโอเวียร่านะฮะ เสริมทัพคร่าวๆประมาณ สาม คนนะ ได้รับการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ว่าย้ายแน่ นี่นะครับผม อ๋อ แล้วก็แต่ละลีกนะฮะ ก็จะมีการอัปเดตทีมใหม่เข้ามาด้วยนะฮะ ทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นเข้ามานะครับผม แต่ละลีกก็จะมี มาให้เรียบร้อยนะฮะ อ่า มาดูกันที่เชลซีกันบ้างนะครับผม เชลซีนี่มีแต่ย้ายออกหรือเปล่านะ ก็จะมีโลกากูนะ ที่ย้ายออกไปนะฮะ นี่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใครเข้ามาบ้างนะครับผม ต่อโดยลิเวอร์พูลนะฮะ อ่า ลิเวอร์พูลก็จะมีดาวินนูนเยสนะฮะ ย้ายมาจากเบนฟิก้านะครับ หนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับผม แล้วก็จะมีฟาบิโอคาวัญโยนะฮะ ย้ายมาจากฟูลแลมนะครับผม แล้วก็จะมีแบ็คขวานะฮะ คาวินแลมซี่นะฮะ ก็ย้ายมาแล้วนะครับผม มากันที่แมนซิตี้มากนะฮะ แมนซิตี้เสริมทัพกองกลางนะครับผม นี่นะ เควินฟิลลิปนะฮะ ย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดนะครับผม แล้วก็เสริมกองหน้าสองคนนะฮะ จูเลียน อาวาเลส และก็เออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะฮะ ต่อกันที่แมนยูนะฮะ แมนยูก็ ไม่รู้จะเอายังไงนะฮะ ในตอนนี้มียืนยันไปแล้วหนึ่งคนนะครับผม เรามาดูกันเลย อ่า นี่ฮะ เป็นข่าวกับแมนยูอยู่นะฮะ แฟรงกี้ เดยองนะฮะ เดจอง เดยอง ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไงฮะ เป็นดีลที่ยืดเยื้อพอสมควรเลยนะครับผม แต่ทาง ทางมอดเขาก็ใส่มาแล้วนะฮะ ยืนยันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีคริสเตียน ลิเซนนะฮะ คือบางคนเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันแต่ มอด เหมือนเขาใส่มาเลย เหมือนเป็นข่าวปุ๊บก็ใส่ปั๊บอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีคริสเตียน อีริเซนกับเดยองนะฮะ แล้วก็จะมีแผงหลังป่ะ แบ็กซ้ายหรือแบ็กขวานะ ไม่แน่ใจนะฮะ ที่ได้รับการยืนยันก็จะมีนี่นะฮะ มาเลเซียนะฮะ ไทเลอร์ มาเลเซีย เออ เป็นไม่แน่ใจว่าแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวานะฮะ แต่อันเนี้ยย้ายมาแน่นอนนะฮะ มีการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ดูทีมคร่าวๆนะฮะ ก็ได้โกมานะครับผม เป็นฟอสเตอร์นะฮะ แล้วก็จะมี ลองเลด เลงเลดอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ย้ายมาจากเอ่อบาร์เซโลนานะครับผม น่าจะดิวดิวเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วแหละ กำลังใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับผม ถนัดเท้าซ้ายด้วย อ่า นี่ฮะ ก็จะมีบิซูม่านะฮะ ย้ายมาจากไบรตัน เปริซิกมาจากอินเตอร์มิลานนะฮะ แล้วก็คนล่าสุดนะครับผม นี่ ริชาริสันนะฮะ ก็ย้ายมาจากเอเวอร์ตันนะฮะ มาร่วมกับ ไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ส่วนไบอันกิลเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย ไบอันกิลเอ่ย เอ่อ โรเซโซเอยอันนี้จะเป็นพวกที่ ถูกยืมตัวนะฮะ ในมอดเขาก็ย้ายกลับมาให้นะครับผม จบฤดูกาลยืมตัว แต่ไม่รู้ว่าจะใช้งานต่อหรือว่าปล่อยยืมต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ มาดูลีกอื่นกันบ้างนะฮะ ลีกต่อมาเป็นลีกเอิงนะครับผม ลีกเอิงนี้ผมไม่แน่ใจ ผมไม่ค่อยรู้จักนะฮะ ยังไงดูแค่ปารีสแล้วกันเนาะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะฮะ เสริมทัพใครบ้าง อันนี้ไม่ได้ตามเนี้ย ขออภัยนะครับผม ก็จะมีเนย์มาร์นะที่มีข่าวกับเชลซีนะฮะ เจ้าของใหม่เชลซีอยากได้เนย์มาร์นะฮะ มาดูเซเรียอากันบ้างนะครับผม เริ่มกันที่อินเตอร์มิลานนะฮะ อินเตอร์มิลานก็มีมาคิทยานนะครับผม มาคิทยาน อ่า โรเมโลลูกากูนะครับผม ยืมตัวมาจากเชลซีนะฮะ แล้วก็เปาโลดิบาล่านะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าได้รับการยืนยันหรือยังหรือยังนะฮะ แต่ว่า mod ก็ใส่มาให้แล้ว ยูเว่กันบ้างนะฮะ อ่า ยูเว่ก็มีอังเคิลดิมาเรียนะครับผม แล้วก็พอพ็อกบา พอพ็อกบานี่ย้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มาแน่นอนนะฮะ เอซีมิลานบ้างนะฮะ เอส มาเซโล มาเซโลย้ายมาอยู่ เอซี เหรอ หรือมีข่าวหรือยังไงนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม หรือคนละมาเซโลวะ <laughs> อ่า นี่นะฮะ มา เอ่อ เอซีมิลานก็นี่ได้เติมคนนี้เข้ามานะครับผม ดีว็อกโอริกินะครับผม ย้ายมาจากลิเวอร์พูลนะฮะ มาดูทางฝั่งบุนเดสลีกากันบ้างนะครับผม อ่า นี่นะฮะ ซาดิโอมาเน่นะครับ จากลิเวอร์พูล มาเน่ซาเน่ แล้วก็มีกาเวนเบิร์ชนะฮะ ย้ายมาจากไหนไม่แน่ใจนะครับผม แฟรงก์เฟิร์ตบ้างเนาะ แฟรงก์เฟิร์ตก็ได้มาริโอกอสเซ่นะฮะ พอดีดูข่าวนะครับ ไม่ไม่เคยตามทีมหรอก แต่พอดีดูก็เลยเข้ามาดูสักหน่อยนะฮะ ดูทางฝั่งลาลิก้าบ้างนะฮะ ลาลิก้า เริ่มที่แอตเลติโกมาดริดนะฮะ อาเวโลโมราต้า โมราต้ากลับแล้วเหรอ นึกว่ายังอยู่ยูเว่นะฮะ แอตเลติโกนี่ผมไม่แน่ใจเลยว่าเขาแบบเติมใครเข้ามาบ้างนะฮะ ไม่ได้ตามข่าวฮะ ช่วง สองสาม วันนี้ อ่า มาดูบาร์ซ่ากันต่อฮะ เคเทนเซน เคเทนเซน ที่อยู่เชลซีหรือเปล่านะ อันนี้ก็ยังไม่มีการ เอ่อ เอาดาวยิงของเยอรมันนะฮะ ของไบเยิร์นนะครับผม เลวานดอฟสกี้ยังไม่มีการย้ายมานะฮะ สำหรับวันนี้ <laughs> มาดูทางฝั่งของเรอัลมาดริดกันบ้างนะฮะ มาดริดก็ได้ลูดิเกอร์มานะครับผม มาจากเชลซีนะ แล้วก็มีนี่ ผมอ่านชื่อไม่ออกอะไรวะ ชูเมนี่ อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ก็เพิ่งย้ายมาเหมือนกันนะฮะ อ่ะ นี่หลักๆ แล้วก็จะมีทีมรวมนะฮะ อันนี้ผมก็ขอข้ามนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกในตัวเกมกันนะครับผม เล่นตะเล่นกันสักแมตช์หนึ่งนะฮะ ไปกันเลยฮะ ก็มาเล่นกันสักตานะฮะ ดูเอ่อกราฟิกในเกมกันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ผมขอเล่นเป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับผม เจอกับแมนซิตี้แล้วกัน จากลีกเดียวกันนะฮะ ห้านาทีพอแล้ว อันนี้สักระดับสามแล้วกันนะครับผม อ่า มาดูในส่วนของลูกบอลกันบ้างนะครับผมก็มีการอัปเดตมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วนและ วนและ อันนี้อะไรเนี่ย บอลโลกนะ บอลใหม่ อ่า นี่นะฮะ โอเค สนาม สนามหลักๆนะฮะ กับทีมใหญ่ๆ เลือกเป็นท็อตแนมนะครับผม ริชาร์ลิซอน ย้ายมาวันแรกเขาก็ จัดเลยนะครับผม ลง ไอ จี Story นะฮะ เป็นแมตช์ที่เจอปะทะกับผู้เล่นอาร์เซนอลนะฮะ เปิดตัว เปิดตัวแบบ แบบโหดเลยอะ สายโหดนะครับผม เริ่มเกมครับ สเปอร์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนะครับผม เลกิลอน บิซูมา บิซูมายังไงฮะ โอ้โห ยัด สวยงามฮะ เข้าไปแล้วนะผม รู้สึกว่าเครื่องจะกระตุกนิดนึงนะฮะ มีความสโลว์นะครับผม โอ้โห บิซูมาส่งฮะ ผู้เล่นใหม่นะครับผม แท็กทีมกับผู้เล่นเก่า นิ่มๆนะฮะ เฮ้ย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  เกือบนะฮะ ใครวะ เควินเดอบรอยนะฮะ บอลอยู่ที่เป็นด้านคู่ เปเลซิก โอ้โห เอ้า โอ้โห ผัดกันส่ง ผัดกันยิงนะฮะ เมื่อกี้บิซูมาส่งให้แฮร์รี่เคนยิง คราวนี้แฮร์รี่เคนแอสซิสต์ให้บิซูมายิงนะฮะ เฟี้ยวเงาะเลย ไหลฮะ ปั๊บ ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับผม ที่โล่งเชียว อะไรกัน แผงหลังไม่มีตัวประกบเลยนะครับ ปล่อยโล่งๆเลยอ่ะ โอ้โห โล่งโจ้งเลยนะครับผม นึกว่ายืนฝั่งตัวเองนะฮะ เอาเอาส่งบอลกัน ตายแล้วนะฮะ ไปฮะ ริชาร์ลิสัน ริชาร์ อื้อหือ ติด นั่นออกเลยนะฮะ อืม นึกว่าริชาร์ลิสันจะได้เบิกสกอร์แล้วนะครับผม นะฮะ ตอนนี้บอลอยู่ที่ซอนฮึงมิน โดนสกัดไว้ได้ออกข้างไปนะฮะ ที่สี่จบเกมแล้วครับผม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เอาชนะแมนซิตี้ไปได้ สองศูนย์ นะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับกราฟิกภายในตัวเกมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ ติดตั้งไฟล์เกมนะครับผม ไปกันเลย ก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้งตัวไฟล์เกมนะฮะ ตัวไฟล์เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ไฟล์นะฮะ ให้เราดาวน์โหลดมาทั้ง สาม ไฟล์เลยนะครับผม เว็บที่ใช้ดาวน์โหลดก็จะเป็น MediaFire นะครับผม หลังจากที่เราโหลดเสร็จ เราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน ZArchiver นะฮะ มีให้โหลดใน Play Store นะครับผม กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เราเข้าที่คำว่าดาวน์โหลดนะฮะ แฟ้มดาวน์โหลด ตัวไฟล์ที่เราโหลดไปอะทั้งหมด สาม ไฟล์มันจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผม ให้เรากดเข้าไปเราก็จะเจอกับ สาม ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกมนะฮะ อันนี้ texture แล้วก็ save data นะครับผม ให้เราแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับผม โดยกดเริ่มต้นที่เอ่อนี่ละกัน อ่ะ ตัวไฟล์เกมนะฮะ แตะหนึ่งทีนะครับผม เลือก extract อันที่สี่นะฮะ อ่ะ มันจะให้เรากำหนดว่าจะเอาไฟล์ไปวางไว้ที่ไหนนะครับผม กดออกมาครับ เลือกที่ พี เอส พี นะฮะ ตรงนี้เลย เข้าไปที่ พี เอส พี นะครับ ถ้าเราอยากจะมีไฟล์ พี เอส พี สำหรับมือใหม่นะฮะ ไฟล์ พี เอส พี ตรงนี้นะ เราต้องโหลดตัวแอป Emulator ของ PPSSPP มาก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผม ก็กดเข้ามาฮะ และเลือกไปที่เกมนะฮะ เข้ามาถึง กดเขียวๆด้านล่างนี้นะฮะ วางไปเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่โหลด PPSSPP มาเราก็จะไม่มีแฟ้มให้วางเกมนะครับผม ดังนั้นเราต้องโหลดมันมาก่อนสำหรับมือใหม่นะฮะ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ เราก็กลับไปที่แฟ้มดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับผม ตามลำดับเลยนะ จากล่างขึ้นบนนะฮะ ไปที่ Texture อ่า แตะหนึ่งทีฮะ เลือก Extract อันที่สี่เหมือนเดิม กดออกจากแฟ้มไปฮะ หาคำว่า พี เอส พี เหมือนเดิมนะครับผม แต่คราวนี้เราจะมาเลือกคำว่า Texture นะฮะ อ่า แล้วเราก็กดวางที่ปุ่มสีเขียวได้เลย ก็รอสักครู่ฮะ เพราะว่า Texture มันจะนานหน่อยนะฮะ ข้อมูลเยอะ สำหรับใครที่ต้องการมุมกล้องเดิมเพื่อที่จะเอาไว้ดูชุดเสื้อผ้าดูหน้านักเตะอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับมุมตัวมุมกล้องธรรมดา อ่าเสร็จแล้วนะฮะ กดออกไปครับ กลับไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ ตัวสุดท้ายแล้วก็จะเป็น Save Data นะฮะ แตะหนึ่งที เลือก Extract อันที่สี่นะฮะ กดออกจากแฟ้มดาวน์โหลด ไปที่ พี เอส พี นะฮะ เข้าที่ Save Data นะฮะ คราวนี้ เลือกที่ Save Data กดวางนะครับ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นฮะ สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับผม Go นี่นะฮะ Emulator ที่เราต้องโหลดมานะครับผม ถ้าเราไม่โหลดเราก็จะเล่นไม่ได้ นี่ สำหรับคนที่แบบ ตัวเกมมันอาจจะยังไม่ขึ้นหน้านี้ ให้เราไปที่อันที่สามนะฮะ เนี่ย หัวข้อที่สาม บางทีมันก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลย เราก็เข้าได้เลย แต่ถ้าไม่โผล่เนี่ย เลือกอันตรงกลางฮะ มันก็จะมีเอ่อเป็นรูปเกมอะโผล่เข้ามาให้เรากดเข้าไปนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเข้าสู่เกมแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ ส่วนมุมกล้องเอ่ย Emulator นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ